สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกปาริฉัตรมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ วัดลงไปเลยค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ2ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้อง1ค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้อง2ค่ะ ต่อมาเส้นที่3จับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ สอดผ่านมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เราจับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเราก็คือเส้นสีขาวเอาสีบานเย็นหลบมานะคะ สีบานเย็นหลบมานะคะเส้นสีขาวชี้มาทางซ้ายเราจับให้ชี้มาทางขวาค่ะ นี่ค่ะ พอเป็นสองเส้นคู่แบบนี้นะคะเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นสีขาวทางซ้ายมือสีขาวขวามือเอาหลบเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวที่เราทำนะคะให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่สองค่ะ นี่ค่ะ เส้นริบบิ้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นะคะเส้นที่เราทำคือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างใน ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะเป็นครั้งที่สามนะคะ แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะ เอาสามเส้นนี้หลบมาเส้นที่เราทำอยู่นะคะให้ชี้ไปทางขวามือเป็นครั้งที่สี่นะคะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะพอปล่อยออกไปแล้วนะคะเส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นด้านบนสุดเอาสามเส้นนี้หลบมา ค่ะ จับเส้นริบบิ้นให้ชี้มานะคะทางขวามือให้มาทางขวามือค่ะ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะนี่นะคะปลายริบบิ้นดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีบานเย็นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะจับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา นะคะ ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ตรงกลวยสีบานเย็นนะคะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาเส้นสีขาวจับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะนี่นะคะ แล้วก็พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ลงมาด้านล่างค่ะ ค่ะชี้ออกมาแล้วนะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ ให้จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนพับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะเส้นที่เราทำอยู่คือเส้นสีบานเย็นนะคะ นี่นะคะเส้นริบบิ้นให้ดันถอยหลังออกไปค่ะดันออกไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะให้นำปลายริบบิ้นกลับมาค่ะกลับขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่กลีบดอกนะคะสีขาวหรือตามเส้นสีบานเย็นออกไปเลยค่ะสอดไปค่ะ จะมาทะลุออกนี่ค่ะ นี่นะคะออกมาแล้วนะ ก่อนที่เราจะดึงนะคะเส้นริบบิ้นที่เราคลายไปเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยค่ะดึงกลับมาให้ ดึงเส้นด้านล่างถอยหลังกลับมาให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นเอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ แล้วดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่2นะคะเส้นริบบิ้นเส้นสีขาวถอยหลังไปค่ะเนี่ยค่ะดันถอยหลังไปนะคะ เส้นริบบิ้นสีขาวนะคะชี้เข้าหาตัวเราให้นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาสอดลงไปนะคะที่กลีบดอกสีบานเย็นหรือตามเส้นสีขาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ ก่อนที่เราจะดึงเราดึงเส้นด้านล่างให้กระชับก่อนนะคะที่เราถอยหลังออกไปแล้วเอามือกดกลีบดอกไว้ แล้วดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีบานเย็นถอยหลังออกไปค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ หรือว่าตรงเส้นสีบานเย็นนะคะสอดตามไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงถอยหลังกลับมาก่อนนะคะเส้นที่เราทำแล้วก็กดไว้แล้วดึงออกไปค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมา ถอยหลังไปค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะเส้นสีขาวจับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่2จับขึ้นไปด้านบนค่ะพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่3จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะจับขึ้นไปดึงลงมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ